สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รถไฟไทยแลนด์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้รับมอบหมายนะครับทำขบวนพิเศษนะครับ ก็เป็นขบวน สองสามศูนย์สอง นะครับ นำพาช่างจากพิษณุโลกนะครับ มาทำการเปลี่ยนล้อที่สถานีท่าฬ่อนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนล้อของรถบทคนะครับ ก็ได้ทำการตัดทิ้งไว้ที่รางที่สองนะครับ ตอนนี้นะครับทีมช่างก็ได้ทำการนำเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เพื่อเตรียมการที่จะเปลี่ยนเพลาล้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮดรอลิกของเรานะครับ ในการทำการยกนะครับ โครงประธานของ รถบทคนะครับ รถบทคนะครับ ก็จะเป็นรถบรรทุกน้ำมันดิบนะครับ น้ำมันดิบก็คือน้ำมันที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการกลั่นนะครับ อันนี้นะครับก็ได้เกิดการเพลาร้อนนะครับ ก็ได้ทำการตัดรถทิ้งไว้ที่สถานีท่าฬ่อนะครับ แล้วก็ได้นำทีมช่างนะครับ จากพิษณุโลกนะครับ มาทำการเปลี่ยนเพลาล้อนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงระหว่างที่ทำการ ทำการนะครับ ติดตั้งระบบไฮดรอลิกในการยกนะครับ ทีมช่างก็ได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ในการ ทำการยกนะครับ อันนี้ผมก็ถ่ายบรรยากาศนะครับ มาฝาก เอฟ ซี นะครับ ก็เป็นการทำงานนะครับที่ไม่ค่อยได้เห็นกันมากนะครับ การเปลี่ยนเพลาล้อนะครับ ก็เลยได้ทำการถ่ายนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนนะครับ ทีมช่างนะครับกำลังจะทำการตัดนะครับ บางส่วนนะครับ เพื่อทำการยกล้อออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทีมช่างก็ได้ทำการนำนะครับ เสาเหล็กนะครับ มาทำเป็น คานยกนะครับ ในการยกล้อออกนะครับ ล้อที่อยู่บนรถนะครับ ก็จะเป็นล้อที่นำมาเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นล้อที่ดีนะครับ ส่วนล้อที่ติด อยู่กับรถบทคนะครับ ก็จะเป็นล้อที่เพลาล้อนะครับ จะสังเกตเห็นได้นะครับ ว่าหัวเพลาจะแดงๆนะครับ เนื่องจากเกิดจากการความร้อนสะสมนะครับ ทำให้เพลาล้อนะครับ ก็เลยไม่สามารถไปต่อได้นะครับ ก็ต้องทำการตัดรถนะครับ ทิ้งไว้นะครับ เพื่อทำการ รอการเปลี่ยนเพลาล้อนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะทำการสับเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะ เลื่อนรถนะครับ ไปไว้รางที่สองนะครับ เพื่อที่ทำการนำล้อนะครับ ที่อยู่บนรถนะครับ ลงนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ก็ทำการสับเปลี่ยนนะครับ ครับ แล้วก็ทำการหยุดนะครับ บริเวณที่จะต้องการทำการเปลี่ยนเพลาล้อนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทีมช่างนะครับ ก็จะทำการนะครับ ยกเพลาล้อที่อยู่บนรถพ่วงขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการตัดรถพ่วงออกมานะครับ ครับ ในช่วงตอนนี้ครับผมก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับ ผมก็สงสัยว่า เอ๊ะเขาจะเอาเพลาล้อนะครับ หลบรถพ่วงยังไงนะครับ ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับ ถ้าสมมติว่าเอาเพลาล้อลงมาวางไว้ที่รางนะครับ แต่ว่าทีมช่างนะครับของเราก็มีแผนการอยู่แล้วนะครับว่าจะต้องเอาหลบยังไงนะครับ ก็จะนำนะครับแผ่นเหล็กนะครับ มาวางที่บริเวณตรงกลางระหว่างรางนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กฉากนะครับ เพื่อที่ทำการเข็นนะครับ ให้เพลาล้อนะครับ ไปหลบไว้บริเวณข้างรางนะครับ เพื่อทำการหลบหลบรถพ่วงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทีมช่างก็จะนำหย่อนล้อลงนะครับ แล้วก็ทำการนำไม้นะครับยูคาลิปตัสนะครับ มาขัดบริเวณหัวเพลานะครับ กับรางนะครับ เพื่อทำการงัดให้ล้อไปอยู่บริเวณด้านข้างของรางนะครับ เพื่อที่จะนำรถพ่วงนะครับ เข้ามาต่อกับขบวนรถแล้วก็เลื่อนหลบนะครับอันนี้ทีมช่างของเราก็เก่งมากๆนะครับ ในการทำงานนะครับครับ ทีมช่างของเราก็จะทำการงัดนะครับ เพลาล้อนะครับ ไปหลบบริเวณด้านข้างของรางนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทีมช่างก็จะดันรถพ่วงนะครับ ให้มาต่อกับขบวนรถนะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนขบวนรถหนีนะครับ นี่นะครับ ก็จะนำรถพ่วงมาต่อกับขบวนรถนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผก.ของเรานะครับ ก็จะเคลื่อนตัวรถนะครับ เพื่อนำรถพ่วงขยับออกไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะขยับรถพ่วงออกไปแล้วนะครับ ล้อดีของเราก็จะอยู่บริเวณด้านข้างของรางนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นล้อนะครับ ล้อดีนะครับ ที่ทีมช่างนำมาที่จะทำการเปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทีมช่างก็ได้ทำการนะครับ ใช้ไฮดรอลิกนะครับ ในการยกนะครับ โครงประธานให้ลอยขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำการนำแคร่ออกมาจากโครงประธานนะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างทำการยกนะครับนี่นะครับ ก็จะค่อยๆยกลอยขึ้นนะครับ แคร่กับโครงประธานนะครับ ก็จะยึดด้วยฐานนะครับ จานรองนะครับ แล้วก็จะมีหมุดนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อให้แคร่สามารถให้ตัวได้นะครับ ในการเข้าโค้งนะครับ แต่ว่าแคร่ไม่หลุดออกมาจากโครงประธานนะครับ เพราะว่าจะมีเหล็กนะครับ ประมาณยาวเท่าศอกหนึ่งนะครับ ในการเป็นตัวจุดศูนย์กลางนะครับ กดลงไปนะครับ อันนี้นะครับก็ต้องยกให้ลอยขึ้นนะครับ ให้พ้นเหล็กหมุดตรงกลางนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นเหล็กหมุดตรงกลางนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการยกให้พ้นนะครับ ถึงจะสามารถเข็นแคร่ออกมาได้นะครับ ก็ต้องยกสูงในระดับหนึ่งเลยนะครับ หลังจากที่ยกพ้นเสร็จแล้วนะครับ ก็ทีมช่างนะครับก็จะเข็นนะครับ แคร่ออกมานะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนล้อนะครับ นี่นะครับ ก็จะเข็นออกมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทีมช่างนะครับก็จะต้องทำการ หย่อนลงนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กนะครับ มาค้ำไว้เพื่อป้องกัน safety นะครับ นี่นะครับก็จะมีเหล็กมาค้ำนะครับ เพื่อป้องกัน การโยกหรือว่าสายตัวนะครับ อาจจะแบบล้มลงมาได้นะครับ ก็จะต้องมีเหล็กไว้รองเพื่อทำการ safety นะครับ ครับ หลังจากที่นำ แคร่ออกมานะครับ แล้วก็จะมา ทำการถอดล้อออกนะครับ อันนี้นะครับก็จะดันแคร่นะครับ ให้เลยล้อดีออกนะครับ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนล้อที่เสียออกมานะครับ ครับ ทีมช่างก็เข็นแคร่มานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทีมช่างก็นำไฮดรอลิกนะครับ มายกแคร่ให้ลอยขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำการถอดล้อออกนะครับ นี่นะครับก็จะถอดล้อเสียออกแล้วนะครับ แล้วก็จะเข็นล้อเสียหลบไปนะครับ ครับ ส่วนล้อดีของเราก็จะหลบอยู่บริเวณด้านข้างนะครับ ทีมช่างนะครับก็จะต้องนะครับนำล้อดีนะครับ เข้าไปที่บริเวณรางนะครับ นี่นะครับก็จะ ใช้ไม้ยูคาลิปตัสนะครับ ในการงัดนะครับ เพราะว่าล้อมีน้ำหนักที่หนักมากนะครับ หลายตันนะครับ จะต้องใช้ไม้งัดนะครับ เพราะว่าใช้แรงคนก็อาจจะต้องใช้แรงเยอะมากๆนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ทีมช่างนะครับก็จะทำการบิดล้อนะครับ ให้ลงไปที่บริเวณรางนะครับ ก็ทำการใช้ไม้ยูคาลิปตัสขัดแล้วก็หมุนนะครับ นี่นะครับก็จะ ขัดกับ บริเวณพื้นนะครับ แล้วก็งัดกับหัวเพลานะครับ เพื่อที่ทำการหมุนนะครับ ให้ล้อนะครับ เข้าไปอยู่บริเวณรางนะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะทำการกิ้งนะครับ กิ้งเพื่อนำล้อมาใส่นะครับ แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ ก็คือแคร่ที่ตั้งอยู่นะครับ ก็เกิดการล้มนะครับ ทีมช่างก็ทำการยกขึ้นมานะครับ เพื่อให้อยู่บริเวณ กลางรางนะครับ แล้วก็นำไฮดรอลิกมายกให้ลอยขึ้นนะครับ เพื่อที่จะนำล้อดีใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ทีมช่างก็ทำการช่วยกันนะครับ หลายคนนะครับ ต้องยอมรับว่าทีมช่างเก่งมากๆนะครับ จากพิษณุโลกนะครับ มาทำการเปลี่ยนล้อนะครับ นี่นะครับ ก็ช่วยกันยกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ที่ถอดออกมานะครับ ก็จะเป็นเพลาที่ร้อนนะครับ เกิดจากความร้อนสะสมนะครับ ทำให้เกิดเพลาร้อนนะครับ แล้วก็แบริ่งที่อยู่ด้านในละลายนะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ถ้าฝืนไปต่อนะครับ อาจจะทำให้หัวเพลาขาดได้นะครับ รถก็จะตกรางนะครับ ความเสียหายก็จะมหาศาลกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ ทำการป้องกันเหตุนะครับ ในการตัดรถนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนเพลานะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ทีมช่างก็จะยกนะครับ แม่แรงนะครับ ยกแคร่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะกลิ้งล้อเข้ามาใส่ที่แคร่นะครับ นี่นะครับ ก็จะใช้ แม่แรงนะครับ ในการยกขึ้นนะครับ ก็จะใช้แม่แรงสองตัวเลยครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ช่วยกันยกสองข้างนะครับ แล้วก็จะนำเพลานะครับ กลิ้งเข้าไปใส่บริเวณแคร่นะครับ สองฝั่งต้องให้สูงเท่ากันนะครับ ถึงจะนำเพลาล้อใส่เข้าไปได้นะครับ อันนี้เราก็รออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทำการยกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ยกสูงเท่ากัน แล้วก็เข็นเข้ามานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการ หย่อนแม่แรงลงนะครับ เพื่อให้ตัวล็อกนะครับ เข้าไปล็อกที่หัวเพลานะครับ นี่นะครับ ก็ทำการหย่อนลงมา ค่อยๆหย่อนช้าๆนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการงัดนิดหน่อยครับ เพื่อให้ลงล็อกนะครับ อันนี้ก็เป็นการเรียบร้อยนะครับ เพลาล้อเราก็ได้สวมเข้าไปที่แคเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เข็นนะครับ ล้อที่ เพลาล้อนะครับ เราก็จะต้องทำการหลบนะครับ ทีมช่างก็ทำการเข็นมาบริเวณถาดนะครับ ที่รองไว้อยู่บริเวณระหว่างรางนะครับ และทำการบิดล้อนะครับ เพื่อที่จะนำล้อหลบมาบริเวณข้างรางนะครับ อันนี้นะครับ ก็ทำการบิดล้อนะครับ นี่นะครับ จะต้องมีแผ่นเหล็กนะครับ รองบริเวณกลางรางนะครับ ไม่อย่างนั้นไม่สามารถหมุนได้นะ เพราะว่ามันจะต้องใช้แรงเยอะมากๆนะครับ ถ้าไม่มีแผ่นเหล็กนะครับ เมื่อหมุนให้ ให้ตรงแล้วก็ขวางกลางรางแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการนะครับ กลิ้งนะครับ ให้มาลงร่องที่ ที่ทีมช่างนะครับ ได้เตรียมไว้นะครับ ก็จะเป็นร่องเหล็กฉากนะครับ อันนี้ก็จะต้องเล็งให้ตรงนะครับ เพราะว่าถ้าล้อร่วงไปที่พื้นก็จะเกิด เกิดงานนะครับ เพราะว่าจะต้อง ยกล้อขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ก็ต้องเล็งให้ตรงนะครับ ทีมช่างก็ช่วยกันเล็งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ช่วยกันกลิ้งล้อนะครับ ลงมาที่บริเวณเหล็กฉากด้านข้างของรางนะครับ เพื่อที่จะนำล้อหลบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการนำล้อหลบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เข็นแคร่นะครับ ที่ทำการเปลี่ยนล้อแล้วนะครับ ไปใส่กับรถบตคนะครับ ทีมช่างก็ทำการติดเครื่องยนต์นะครับ ของปั๊มไฮดรอลิกนะครับ เพื่อทำการยกนะครับรถบตคขึ้นนะครับ แล้วก็จะนำแคร่ใส่เข้าไปนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องรถไฟไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ นำขบวนรถนะครับ มาเปลี่ยนเพลาล้อนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจกันมาตลอดนะครับ ก็มีบางคอมเมนต์บ้างนะครับ ที่ผมอาจจะไม่ได้ตอบนะครับ ก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ ทีมช่างนะครับ ก็จะต้องยกนะครับ ให้เหล็กหมุดนะครับ พ้นนะครับ แล้วก็ทำการเข็นแคร่เข้าไปนะครับ ที่บริเวณใต้ท้องของ โครงประธานนะครับ เพื่อที่จะนำแคร่ใส่กับโครงประธานนะครับ นี่นะครับ ก็จะเริ่มเข็นแคร่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ ในช่วงระหว่างเข็นแคร่ไปนะครับ ก็จะต้องเล็งนะครับ ให้เหล็กนะครับ หมุดนะครับ ให้มันตรงรูนะครับ เราก็ทำการหย่อนนะครับ โครงประธานลงมานะครับ ช่วงเวลานี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับ เพื่อเล็งให้มันตรงนะครับ แล้วก็ทำการงัดช่วยนะครับ เพื่อให้เหล็กมันรูมันตรงกันนะครับ ถึงจะหย่อนโครงประธานลงมาได้นะครับ ครับหลังจากที่ช่วยกันเล็งนะครับ ทีมช่างก็จะเริ่มเริ่มนะครับ เริ่มหย่อนนะครับ โครงประธานลงมานะครับ เพื่อให้เหล็กหมุดนะครับ เสียบไปในรูนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเวลาลุ้นนะครับ ให้เหล็กมันลง ลงรูนะครับ แล้วก็ไม่ติดขัดอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าติดขัดจะต้องทำการ ยกขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้นะครับ เราก็ค่อยๆหย่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ครับ แล้วเราก็หย่อนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มี สิ่งผิดพลาดหรือว่าผิดปกติอะไรนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ในการเปลี่ยนเพลาล้อในครั้งนี้นะครับ ทีมช่างนะครับก็จะทำการนะครับ เริ่มเก็บเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ แบ่งเป็นสองทีมนะครับ ตอนนี้ก็คืออีกทีมนึงก็ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ อีกทีมนึงก็จะทำการนะครับ เก็บล้อนะครับ ก็จะเข็นล้อนะครับ ล้อเสียนะครับ ที่หลบไว้ข้างรางนะครับ นำขึ้นมาบนรถนะครับ ทีมช่างก็จะมีเหล็กนะครับ ในการ เป็นเหล็กโค้งนะครับ เป็นเหล็กป้องอ้อยครับ ยังแข็งเลยนะครับ ในการคล้องเพลานะครับ เพื่อทำการใช้ลอกยกขึ้นมานะครับ ก็คือหลายตันมากๆนะครับ ก็จะต้องใช้ลอกนะครับ ในการยกนะครับ ให้ลอยขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเข็นรถพ่วงเข้ามานะครับ เพื่อรองรับในการใส่ล้อนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยกล้อให้ลอยขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เข็นรถพ่วงมานะครับ เพื่อทำการใส่ล้อนะครับ ทีมช่างก็จะเข็นรถมานะครับ ต้องขอบอกเลยว่าทีมช่างที่พิษณุโลกเก่งมากๆนะครับ ในการเปลี่ยนเพลาล้อนะครับ ก็ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ว่าเขามีกระบวนการทำเป็นแบบนี้นะครับ ตอนแรกก็ยังงงๆว่าเขาจะเปลี่ยนยังไงนะครับ แต่ว่าดูไปดูมาแล้วก็ ถือว่าสุดยอดครับ เพราะว่าทีมช่างก็ ค่อนข้างมีประสบการณ์เลยนะครับ ในการเปลี่ยนเพลาล้อนะครับ น่าจะเคยทำ แบบนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับ เพราะว่าแต่ละคนดูรู้งานมากๆนะครับ ในการทำงานนะครับ นี่นะครับ เราก็จะนำ ขบวนรถของเรานะมาต่อกับรถบทคด้วยนะครับ เราก็จะนำรถบทคนะครับ ไปที่พิษณุโลกด้วยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ทีมช่างก็จะเริ่มเก็บ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะครับ เราก็จะเข็นรถมานะครับ มาใกล้ๆนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นมีน้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยจะต้องเข็นรถมานะครับ แล้วก็ทำการยก สิ่งของอุปกรณ์ขึ้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการสับเปลี่ยนนะครับนำรถจักรมาต่อที่บทคนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำขบวนกลับพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่พิษณุโลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการ ตัดรถนะครับ แล้วก็นำรถไปเก็บที่โรงรถนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอให้กำลังใจนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ